สวัสดีครับ
ฮัลโหล
ครับผมเลยนะครับติดต่อจาก AIS นะครับเป็นวันโฟร์วิดนะครับผมไม่ได้เลยครับ
สวัสดีครับ
ครับคุณแม่ครับผมติดต่อคุณวันนรัตน์นะครับเรียนสายนะครับ
ครับว่าไงครับ
ครับผมชื่อนายสันติภาคภูมินะครับเป็นเจ้าที่แบบประสานงานด้านกฎหมายนะครับต้องขออนุญาตนะครับ
ครับ
ติดต่อเข้ามาในวันนี้นะครับต้องขออนุญาตคุณพ่อด้วยนะครับติดต่อเข้ามาสอบถามเกี่ยวกับเบอร์คุณพ่อที่มีการใช้งานอย่างปัจจุบันนะครับจะเป็นเบอร์ 0874289999 นะครับเบอร์นี้คุณพ่อใช้งานด้วยตัวเองหรือเปล่าครับ
ครับ ครับผม
ใช้งานด้วยตัวเองเนาะ
ครับ
เลขหมายเลขเลยครับคุณอีกหมายเลขนะครับคุณพ่อยังใช้งานอยู่นะครับเป็นเบอร์ 0815158958 นะครับปัจจุบันยังใช้งานอยู่ไหมครับ
ก็ใช้อยู่นะทำไมอ่ะ
081นะครับไม่ใช่087นะ
เออเออทำไมล่ะครับ
ใช้กี่เบอร์ครับ
โอ้เยอะเบอร์ผมเนี่ยเป็นร้อยเป็นพันอ่ะเยอะแยะ
แล้ว 091นะครับมีไหม
เยอะแยะเบอร์มากมากมากมายเยอะเยอะเยอะ
แล้วโทรให้ผมเรียกครับกี่เบอร์เดี๋ยวผมจะได้มีการจดไว้ในสำนวนคดีความครับ
ก็มันเยอะอ่ะมันเยอะก็ผมก็ตอบตรงๆไงว่ามันเยอะเบอร์ผมมันเยอะ
ใช่ จดไม่ทวนเลยครับเดี๋ยวผมจะได้จดครับเพื่อเป็นสำนวนคดีความในส่วนนี้ครับทวนเลยครับผมจะได้จดไว้
เออ เออเอาก็จะเอาไงก็ว่าเอาว่ามา
เอาช้าๆครับไม่ต้องรีบครับจดทวนเลยครับ
เออเออ เออเออ นี่คุณมา
กี่เบอร์นะ
จากหน่วยงานไหนนะ
คุณพ่อฟังที่ผมแจ้งก่อนครับแล้วตรงนี้คุณพ่อยังทวนหรือยังทวนนะครับเบาๆไม่ต้องรีบช้าๆ
เออเออใจเย็นเออ
เดี๋ยวผมเนี่ย จะฟังไม่ทันทวนแล้วครับกี่เบอร์อะไรครับ
มันเยอะผมไม่ได้อยู่หน้าคอมแล้วผมจะรู้ไหมแล้วหรือผมอยู่
ทวนแล้วครับ อ้าว
ทำงานอยู่ข้างนอกอยู่ตรงเนี้ย แล้วผมจะไปบอกคุณได้ไงเบอร์เป็นมันพันเบอร์อะครับผมจะไปรู้ได้ไงว่ามันอะไรบ้างต้องเข้าที่คอมพิวเตอร์ครับ เข้าใจยังเข้าใจความหมายไหม
ตอนนี้อยู่ไหนครับ
เป็นพันเบอร์
ตอนนี้อยู่ไหนครับ
ผมเป็นคนขายซิม
ตอนนี้อยู่ไหนครับ
ก็อยู่ข้างบ้านแล้วทำไมล่ะคุณจะเอายังไงก็ว่ามาที่
เอาเข้าบ้านก่อนครับเข้าบ้านก่อนเนาะ
โอ้ยไม่เข้านะขี้เกียจคุณจะคุยอะไรก็คุยมา
ครับเมื่อที่ผมสอบถามเพื่อผิดพลาดนะครับให้คุณพ่อไปแจ้งเบอร์มาหากว่าผมผิดพลาดในส่วนตรงไหนเนี่ยเข้าใจไหมครับ
ยังไง เออ เออเออ เอาว่ามา
คือที่ผมติดต่อเข้ามาวันนี้นะครับทางอีสำนักงานใหญ่ได้รับเรื่องจากสำนักงานกสทชนะครับว่าเบอร์061เป็นเบอร์คุณพ่อที่มีการใช้งานอย่างผิดพรบคอมพิวเตอร์
เออเอา
ถูกต้องไหมครับ
ก็ไม่รู้ว่าจะผิดยังไงก็ว่ากันมา
แต่ไม่ใช่หรือเปล่าครับคุณพ่อครับมีการใช้งานอยู่ปัจจุบันเนี่ย
ก็ไม่รู้ว่าจะผิดยังไงก็ผิด
เมื่อผิดพรบ 9 มาตราการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะครับ
เออ ผิดก็แจ้งมาไม่ว่ากัน
คุณพ่อใช้งานผิดพรบมาตราการป้องกันจริงไหมที่ทางสำนักงานกสทชเขาแจ้งมาเนี่ย
เอาผิด เออ ผิดก็แจ้งความมา จะเอาไปดำเนินคดีจัดเต็ม
เมื่อผมถามคุณเนี่ยคุณ ยังตอบผมไหมครับ
เราก็ไม่รู้แล้วคุณจะแจ้งแล้วก็แจ้งมาที่AIS สกตชเอาว่ามาเลย
อ้าว ก็สอบถามเนี่ยว่าคุณได้มีการเบื้องต้นนะครับเบอร์นี้บางกล่าวทางสำนักงานใหญ่
โอ้ไม่รู้ก็เบอร์ผมมันเยอะผมจะตอบคุณยังไง
อ้าว
คุณก็ไม่เข้าใจเลย
ที่เยอะแล้วแล้วไปใช้งานเยอะเนี่ย
จะแจ้งความอะไรก็มา พร้อมรับ
มาเลยครับ
เออ
ใช่ครับ
เอาว่ามา
ว่าอะไรนะ
กลัวอะไรที่ไหนล่ะจะแจ้งก็แจ้งมา
พัน เบอร์นี่คุณใช้คนเดียวหรือเปล่าใช้กี่คนครับ
ก็ไม่โอ้โหมันเยอะบอกว่าเบอร์มันเยอะเยอะมากๆเอากันง่ายๆว่า
ใช้กี่คน
ถ้าคุณ
แล้วคุณใช้กี่คนครับ
จะแจ้งจากศูนย์ AIS คุณต้องรู้แล้วว่าผมเป็นใคร
ถ้าทาง ฟังก่อนครับคุณจะเป็นใคร
คนที่จะใช้เบอร์ 49 ได้นี่มันก็ไม่ใช่ขี้ๆนะคุณนะ
ใช่ไหมครับ
เออ เอาว่ามา AIS น่ะรู้ตัวรู้ว่าผมเป็นใครแล้วคุณต้องรู้แล้วว่าผมมันขนาดไหนอ่ะคุณว่ามาเอาว่ามา
ผมถาม ว่า คุณ ฟังก่อน
ว่ามา
อย่าเถียงครับฟังตรงนี้ให้ดีเนาะให้ชัดเจนว่าตรงนี้เนี่ยคุณใช้กี่เบอร์ตอนนี้คุณใช้
มันบอกว่ามันเยอะ
พันเบอร์ที่คุณใช้คนเดียวใช่ไหม
บอกว่ามันเยอะ
คนตีนนะคนตีหรือเปล่าครับเนี่ยฮะ
แล้วมึงอะกวนตีนกูหรือเปล่าล่ะไอ้ควายไอ้แก๊งคอลเซนเตอร์ไอ้เหี้ย
เปิดพ่อมึงก็ตกกระบาลที่นี่ครับ
พ่อมึงไอ้สัตว์มึงไปหลอกหมานะไปควายที่
บ้าเลย หลอกพ่อไม่ได้
กูมีเวลานะที่กูมาคุยกับมึงเนี่ยเฮ้ยเขายังตัดน้ำตัดไฟมึงไม่หมดอีกเหรอ ฮะ
กำลังหลุนเงินอยู่ดู
มึงไปอยู่สุขไหนเนี่ยอยู่ไอ้โกกังป่ะหรืออะไรเนี่ย
นะ
เขาปราบกันทั่วเลยมึ
15 ชั้นเนี่ย
งเข้ามาได้ไงเนี่ย ฮะ มึงอยู่จุดไหนอะ
25 ชั้นเนี่ย
มึงอยู่จุดไหน
15ชั้น15ชั้นนี่
ฮะ
นี่จะมาจับตัวเนี่ย25ชั้นเนี่ย
มึงอยู่ตรงไหนเนี่ย ฮะ
ก็25ชั้นเนี่ย
เฮ้ยมึงยังอยู่เหรอเฮ้ยต่อน้ำต่อไฟได้ไงวะ
อะไรนะครับ
มันเล่นละครกันเหรอ
25ชั้นเนี่ยไม่เห็นมีเพิ่งมาจับเลย
เออ มันตัดไว้จริงเหรอ
ดูนะ
มันตัดไฟตัดเน็ตตัดอะไรแม่งมันหลอกลวงไงวะรัฐบาลไทยกับจีนเนี่ยเฮ้ยมันลองไงวะแม่งยังหลุดไปได้ไงนะ
ไม่มีใครตัดสัญญาณนี้เขาหลอกมึงบ้าไอ้โง่
โง่เง่ออะไรเนี่ยมาอย่างเงี้ยมันเล่นเกมกันหรือเปล่าเนี่ยกูยังว่าเนี่ยแม่งตบหัวกันหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยแม่งหลอกลวงไปทั่วมึงไม่กลัวบาปกลัวกรรมบ้างเหรอวะฮะ
มึงเนี่ย ใช่ เขาหลอกมึงเนี่ยเขาหลอกมึงเนี่ย
มึงไม่กลัวบาปกลัวกรรมบ้างเหรอ
รู้ว่าเขาหลอกมึงเนี่ยเขาบอกว่าตัดมึงฟังเนาะเขาบอกตัดสัญญาณที่จริงเขาไม่ได้ตัดสัญญาณเข้าใจไหม ที่บ้านฉันนี่อยู่ที่เดิมเนี่ยไม่ใครมาจับเลยเนี่ยมีตัวกัน
โอ้ยกูระเบื่อแม่งเอารัดเอาเปรียบกันอะไรกันมากมายโทโม่โมโทสันก็ที่ใหญ่แม่งตายไปได้ที่ไหนอะ โอ้ย กูระเบื่อมึงจริงๆมึงข้อมูลกู
รู้เปล่าเรา
มึงก็รู้หมดแล้วอ่ะ มึงก็น่าจะเช็คดูได้ดีไอ้เหี้ยแม่ง49เนี่ย
คนรู้อยู่แล้ว ก็ลองดู ไม่ลองเช็ค
มึงรู้แม่ง49เลยเบิร์นกี่ล้านไอ้ควาย แม่งมึงถามแม่งคงโง่ไอ้ควายเอ้ยมึงนี่จริงๆเลย
อะไรนะ อะไรนะ
กูแล้วเจ้าพ่อ AIS เนี่ยมึงรู้เปล่าควาย
ที่มัน
กูเบอร์กูมีเป็นพันเบอร์ได้ไอ้ควายเอ้ย
เฮ้ยเนี่ย มึงรู้ตัวว่าข้อมูลอยู่กับมิจฉาชีพเป็นยืน
รู้มึงข้อมูลกูอะไรมึงมาเครื่องนี้กูจะกดลิงก์เหี้ยอะไรเครื่องนี้ไม่มีตังค์สักบาทไอ้ควาย
ไม่มีรู้ก็หลุดจากบัญชีข้อมูล
กูไม่มีหรอกมึงจะมาเปิดมาคอเซ็นเตอร์มึงจะมา add ลง add ไลน์กูให้กดนู่นกดนี่ควยมึงก็ไม่ได้แดกกูหรอก
แล้วเด็กก็ไม่ดูข่าวเราแค่2 นาทีดูดเงินไป2 ล้าน
ก็กูไม่มีเงินในนี้มึงจะดูกูได้ยังไงไอ้ควาย เงินกูได้มานี่กูออกหมดกูไปซื้อทองหมดอะกูไม่โง่ไอ้ควายเอ้ย
ดูอยู่ก็ นะพอเราบอกระวังสายเวลากูหาคนใหม่หาคนใหม่วางสายติดต่อคนใหม่
กูอะ ไม่ได้เก็บเงินไว้ ในแบงก์เลยนะ มึงเข้าใจไหม
อือฮึ
กูอะไม่ได้เก็บเงินเข้าในแบงก์เลยนะ
อือฮึ
กูไม่มีหนี้ไม่มีสินกูมีเงินสดกับมีทอง มึงอยากได้มึงมาเอาอะมึงเอาที่บ้านกูเนี่ยกูเยอะเลยแหละ
ไม่
กูไม่โง่เก็บเงินไว้ในธนาคารมึงจำไว้
ตรงนี้เลย ครับ วางสายเวลาให้ผมติดต่อไปหา
โง่ก็ไปกดลิงก์แม่งหมด อ่ะมึงว่ามาอ่ะเดี๋ยวกูจะสอนมึงอ่ะมึงว่ามา
ฟังก่อนนะ ครับแต่จะได้ฟังผมด่วนเนาะ
อ่ะ
คือผมเสียเวลาครับผมต้องติดต่อไปหาคนอื่นนะครับเป็นร้อยกว่าคนให้คุณวางสายเลยครับ
เฮ้ยมึงจะไปวางทำไมมึงคุยกูก่อนดิมึงจะรีบวางคุยกับกูแล้วมึงได้ประโยชน์เผื่อมึงจะเอาวิชากูไปใช้ได้มั่ง
ครับผม ทำ
เข้าใจป่ะ
โอนเงินไปครับ2 ล้านโอนเงินมาไหม
ไม่อะไรนะ
ก็มีเงิน2 ล้านจะได้จบไม่ต้องพูดมาก
โอ้ยมีไอ้เงินแล้วมันเยอะแยะอยู่แล้วแหละเข้าใจเปล่า แต่มันไม่มีเงินฝากในธนาคาร เข้าใจเปล่าเดี๋ยวกูจะทำคลิปสอนนะทุกคนนะมึงจะไปฝากเลยแม่งรัฐบาลมึงก็รับประกันแค่ล้านเดียวตอนนี้ประเทศไทยแม่งล้มละลายไปได้ควายเอ้ยมึงรู้ไหม
แล้วฝากที่ไหน
หมดแล้วไอ้ที่แม่งโง่ๆเนี่ยไอ้พวกข้าราชการเนี่ยแม่งโง่ๆเนี่ยไอ้เหี้ยแต่คนธรรมดาเนี่ยมันไม่มีเงินกันแล้วหมดแล้ว มึงหลอกมึงก็หลอกได้ไอ้พวกข้าราชการเกษียณบำนาญแม่งโง่ๆนั่นแหละไอ้พวกนี้ควายแต่ไอ้พวกวัยรุ่นน่ะ
ไม่ มัน ไม่โง่มัน
ไอ้พวกวัยรุ่นนี่แม่งเฮ้ยมึงเชื่อกูไหมพวกไอ้เด็กๆเนี่ยมันก็ไม่ค่อยฟังข่าวพอแม่งโดนขู่หน่อยแม่งฟอกเงินแม่งโอนเนี่ยแสนสองแสนโหยเด็กรุ่นใหม่แม่งโง่
ไม่ได้โง่ รัฐบาล ไม่โง่ นะครับพอแล้ว วางพอแล้วเดี๋ยวจะได้
กูจะไปวางทำไมล่ะมึงคุยกูก่อนดิกูอยากคุยกับมึงเนี่ย